เอาเลยนะครับก็มาถึงคิวเจ้าชายแห่งเสียงดนตรีเนี่ยที่มาเซนไค Dragon Ball Legends เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทำการเซนไคมาเนี่ยความสามารถเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากมายระดับมหาศาลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนนะว่าพี่แกเนี่ยเพิ่มอะไรมาบ้างนะ let's go ในส่วนของหมัดกับ Blast นะครับเมื่อทำการโจมตีศัตรูนะศัตรูเนี่ยทำการโดนเพิ่มค่าการ์ดหมัดเนี่ยไปสองนะครับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะและก็นานพอสมควรนะครับแต่ว่าอาการ heal Tapion เนี่ยไม่มีนะครับในส่วนของการ์ดฟ้านะครับการ์ดฟ้าเมื่อกดแล้วแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกดโดนศัตรูเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยรีคีไม่ขึ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ติดเลือดไหลจำนวนมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับท่านี้มี Blast Armor ให้นะจะเป็นท่าพุ่งเข้าไปนะครับแอคหล่อฟันใส่นะแต่ถ้าเกิดว่ามี Endurance Nullify ให้นี่แม่งจะโกงมากๆนะในส่วนของการ์ดเขียวนะครับเรียกไพ่ขึ้นมือหนึ่งใบเนาะรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ รีคีห้าสิบ เลยนะครับลดคีฝั่งนู้น สามสิบ นะล็อกการ์ดฟ้าล็อก ultimate นะครับล็อกการ์ดเขียวอ่าแล้วก็ล็อก Awaken เนี่ยฝั่งนู้นนะครับสิบวินาทีนะคือล็อกให้หมดนะครับไม่ต้องเล่นนะถ้าเกิดว่าล็อก Rising ด้วยนี่คือไม่ต้องทำมาหากินแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยในส่วนของ Main Ability นะครับก็เรียกการ์ดเขียวนะรีคีนะครับรี damage เพิ่ม damage เนาะจั่วไพ่เร็วขึ้นหนึ่งระดับสามสิบวิการ cover change สามสิบวินาทีนะครับก็มาทรงๆเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าไคโอเคนเลยนะแล้วก็ล็อก main ฝั่งนู้นสิบห้าวินาทีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการล็อกทั้งทีมด้วยนะในส่วน unique กันแรกเนี่ยเข้าสนามมารีคีนะครับ damage แรงขึ้นนะแล้ว damage เบาจั่วไพ่เร็วขึ้นหนึ่งระดับสิบวิค่าหมัดกับค่า blast เนี่ยลดลงห้านะครับเป็นเวลาสิบห้าวินาทีแล้วเวลาในการสับตัวให้เพื่อนหนึ่งวินาทีนะครับถ้าเกิดไม่ได้ทีมแล้วเนี่ยมีซาก้ามูวี่หรือว่าเจ้าทรังเนี่ย แล้วตัวละครนี้เข้า standby นะครับทำการรีเลือดเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีม damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าวินั่นเองนะครับ unique ที่สองนะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจะอิงตามเพื่อนร่วมทีมที่แบบว่าอยู่นั่นเองนะฮะเมื่อตัวละครนี้เข้าสนามนะครับมีเพื่อนร่วมทีมสามตัวเนี่ยทำการเพิ่ม damage มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลือสองคนแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage all นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลือตัวคนเดียวนะครับลงมาเนี่ยเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ damage all อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเขาสามารถ reset นั่นเองนะถ้าเกิดว่าตัวละครนี้เปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็เมื่อตัวละครนี้เข้าสนามมานะครับแล้วมีทั้งเนี่ยตัวละครนี้นะครับจะทำการเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีมนะที่เป็นทั้งนั่นเองแล้วก็ทำการเพิ่ม damage ให้ทั้งอีกแล้วนะครับเป็นการเพิ่มเลือดให้ทั้งเนี่ยเด้งเลือดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าทั้งที่จะเก่งๆใน patch นี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีนักนะ unique ที่สามนะครับอันนี้เป็น unique zenkai นะก็มาเริ่มเกมมา damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรีคีเร็วขึ้นให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอหน้าศัตรูเนี่ยรีคีสามสิบนะครับ damage หมัดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีลดคีฝั่งนู้นอีก สิบห้า ด้วยนะครับ ในส่วนของ unique สุดท้ายแล้วนะเมื่อศัตรูทำการโจมตีนะฮะผู้กล้า Tapion ของเราเนี่ยรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ บวกค่าหมัด blast ฝั่งนู้นห้านะครับเป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อฝั่งนู้นนะทำการโจมตีตัวละครนี้อยู่สนามนะครับทำการเพิ่ม damage นะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิให้กับตัวเรานะครับลดคีฝั่งนู้น ยี่สิบ นะซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งเดียวเท่านั้นก็ reset ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวละครนั่นเอง และก็ทำการบวก damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครทาปิออนเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งสามารถใช้งานในครั้งเดียวเท่านั้นนะ ในส่วนของทีมแล้วก็การ์ดของมูก้าทาปิออนเนี่ยเอาจริงเนี่ยสารภาพว่าไม่ได้ปั้นใบใหม่นะครับ มีอะไรก็ใส่อะเนาะ ก็ใบแรกเนี่ยบวกพวกการ์ดฟ้าแล้วก็หมัดนะครับ ใบสองก็จะเป็นแบบว่า อ่าบวกแบบเป็น True Damage เนาะ อันนี้ก็จะเป็น True Defense นะครับ ผมก็จะให้ทาปิออนเนี่ยมันถึกหน่อยนั่นเอง แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยก็หมัดสามใบเลยนะครับ ทีมอีกสองตัวเนี่ยก็เอาเป็นเจ้านี่นะฮะโกเบบูนะครับฟิวชั่นเป็นโกจิต้าบูนะครับ แล้วก็หมัดมังกรขั้นที่สามนะ เอาตรงเนี่ยทาบิออนเนี่ยก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรมากมายนะครับ แต่ถามว่าเล่นเอาสนุกได้ไหมเนี่ย การได้ฟังพี่เขาเป่าฟลูตอีกสักครั้งนึงเนี่ยก็ถือว่ามีความสุขกับชีวิตแล้วนะครับ ไปไปฟังเสียงกันเป่าฟลูตกันดีกว่า let's go หมายตาแรกกันเลยนะครับ ตาแรกก็เหมือนจะเจอกับทีมเหมือนไซย่ามากกับมูวี่นะ จังหวะนี้นะครับ เจอเป็นเจ้าโงกุนตัวเก่าแต่ว่าดาวเขาเหมือนจะแน่นมากๆนะครับ นี่เนี่ยเราก็เป่าขลุ่ยไปหนึ่งทีนะครับ ตื้อดื้อดื้อดื้อเขาเรียกว่าขลุ่ยกันนะ ถึงมันจะเป็นฟลูตก็ตามนะครับ มันติดปากไปแล้วนะ จังหวะนี้ทำการหมัดใส่เลยนะครับ damage ทาปิออนเนี่ยถือว่าทำให้ผมเนี่ยประทับใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ไหนลองฟันดู มานี่ อื้อหือเป็นตัวตายเลยนะครับ damage แบบว่ามันแรงจริงๆนะ แรงหาใครเปรียบเลยนะครับ จังหวะนี้การ์ดเขียวมา บาลาฮึมไปหนึ่งทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเวลาผมอัดคลิปทีไรเนี่ยภาพมันจะดู lag ๆหน่วงๆนะ แต่ว่าพอตอนผมเล่นเนี่ยมันก็ไม่หน่วงนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาที่อะไรนะ ถ้าเกิดว่าใครพอรู้วิธีแก้เนี่ยรบกวนบอกกันทีนะฮะ จะได้แก้นะครับ หรือว่าในคลิปมันไม่หน่วงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้ก็คือวิธีการกดติดตามเนี่ยง่ายมากๆนะครับ แค่เลื่อนปุ่มลงมาด้านล่างกดไลค์และกดติดตามเอง อ่ะ จังหวะนี้ผมพลาดเลยนะ น่าจะหมัดเข้าไปนะครับ เขาน่าจะหมดเวลาพอดีแหละ โดน quick move ไปทีนึง ดู easy ไม่มากไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้สับเป็นบูก้าทาบิออนอีกรอบนึงนะ บูก้าทาบิออนเนี่ยเอาตรงๆเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ มา แล้วสับไปตายแน่ โอ้โห กูเกลียดมึงเกม กูเกลียดมึงจากใจ กูจะไม่เล่นมึงอีกแล้ว เกมคือมัน มันระยำกับผมมากเลย เหลือไว้พันหนึ่งแม่งเหลือไว้ทำไมไม่รู้นะครับ แล้วก็ตอนเล่นบูก้าทาบิออนเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปเป็น main อันนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ พออยู่ในสถานการณ์จริงบางครั้งเนี่ย พี่แกเนี่ยค่อนข้างจะช่วยเหลือทีมไม่ได้นะ เหมาะกับเป็นตัว support ที่เอาลงกระเป๋าขุยให้เราเนี่ยสบายหูนะครับ มาเล่นได้ง่ายขึ้นเองนะ นี่คือพลังหลักของบูก้าทาบิออนเลยนะครับ จังหวะนี้โดนเขา trap มาก่อนนะครับ ฮึบ อ่า จังหวะนี้ยังไงนะครับ โดนเขาหมัดมาเนาะ ก็ให้เขาตีเราไปเรื่อยนะครับ ผมคิดว่า โอ้โห กวนจะพูด damage มันเบาเลย อ่ะ มันการ์ดเขียวสแปมลงมาแบบนี้นะครับ ยังไงนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยผมคิดแล้วนะครับว่ามันน่าจะการ์ดพอนะครับ ด้วยความที่ว่าการ์ดเขียวมันเรียกเวลาสิบใบนะ ยังไงก็ตายแหละครับจังหวะนี้ ก็ ultimate นะครับ ไม่นะ ห้าหมื่น นะครับ ถ้าไม่โดน trap ตายก็รอดนะครับ โอเคพระเจ้าสรรสร้าง โอ้โห เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ควบคุมสติอารมณ์นะฮะ แล้วก็มาใหม่นะครับ เร็วมากเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่ง อืม เอารู้สึกสงบขึ้นนะครับ โอเค ไม่รู้เพราะอะไร เพราะเสียง เพราะเสียงฟลูตของพี่แกหรือเปล่า แล้ว Rising ยัดเลยนะครับ มานี่ ตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบผู้กล้าทาบิออนเลยนะ แต่เพราะว่าโตมาเนี่ยรู้สึกว่าแม่งโคตรเท่นะครับ ทั้งโลทั้งดีไซน์เนาะ คือแม่งมาจาก Dragon Quest ชัดๆนั่นแหละ แต่ว่าแม่งเท่มากเลยครับ ไป goku สามยิงไปที่หัวบาลาฮึมนะครับ มานี่ผ่ากะโหลกแม่งเลยนะครับ เออหือ ตัวละค่าไป ถ้าเกมมันติดเรทสิบแปดบวกเนี่ย goku ตัวฉีกไปแล้วนะครับ มา แล้วแถบไป เราไม่ได้จะแถบนะครับ โอ้โห โดนเรียบร้อยเลย จังหวะนี้มัน Rising Counter ผมนะครับ มันกะว่าจะ หนึ่งหนึ่ง กับผู้กล้าทาบิออนของผมนะ ก็มารอดูสถานการณ์กันนะครับ ว่าพี่แกเนี่ยยังไงหลบได้ไหม โอเค หลบไม่ได้นะครับ ได้จังหวะ หนึ่งหนึ่ง แล้ว เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเขายังไม่มีเกรดหลบ เอ้ย เขามีเกรดหลบนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยเหลือไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าพลาดมาผมก็ตายได้เหมือนกันนะครับ มาเติมเลือดมาแล้วทำไม หมัดไปนะครับ แล้วตายแน่นอนการันตีนะ จังหวะนี้นะครับ สับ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  แล้วก็ปื๊บ โอ้ ฟังเพลงดีกว่า แม่ง nostalgia จัดๆ ในแมตช์ที่สองนะครับ มา โอ้โห ไซย่าเลยครับ ตึงชิบหายทีแม่งเนี่ย รอดูจังหวะนะครับ โอ้โห ผู้กล้าทาบิออนนะครับ หมัดไม่ออกนะ ต่อให้หมัดออกก็ไม่ได้อะไรนะครับ โดนเขาต่อยหน้าด้วยการ์ดเขียวไปนะ ยังไงนะครับ ผมพยายามจะสุ่มโบรี่แล้วจริงๆนะฮะ แต่ผมสุ่มไม่ได้เลยนะครับ ก็รอให้ผมได้ goku ใหม่แล้วกันนะ ภาวนาแล้วกันนะครับ ให้มีอะไรใหม่ๆในช่องบ้างนะ แอบไล่ไปสองทีแล้วการ์ดฟ้ามาอีกรอบนะครับ จังหวะนี้เหลืออีกหนึ่งวินาทีนะครับ ผู้กล้าทาบิออนผมนี่จะกดได้แล้ว แต่ว่าผมจะ combo ก่อนหนึ่งทีนะ ไม่เป็นไรนะครับ ฟันต่อได้นะครับ ไป เจอ drop combo เข้าไปแล้วฟันทีเนี่ยแรงอยู่นะ ถ้าผู้กล้าทาบิออนนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครแล้วต่อยหมัดนะครับ เรียบร้อย เขียวหายไปสองเลยเสียดายมาก ยังไงนะครับ แล้วยังไง ครึ่ง step มานะครับ ดูสถานการณ์ก่อนแล้ว trap หรือเปล่านะ ผมหมัดไปนะครับ แต่ว่าเป็น full ระยะนะ โอเค ยังไงหลบได้นะครับ จังหวะนี้การฟ้าใส่นะครับ ที่จริงเนี่ยถ้าผมจะเอา combo ยาวเนี่ยไม่ควรการฟ้านะ แต่ผมแอบคาดหวังว่าจะให้มันตายนะครับ เสียดายมาก ฟึบ หลบทันด้วยนะครับ รอจังหวะเรียบร้อยนะ หมดไปแล้วสองครั้งนะครับ ถือว่าเอาออกไปค่อนข้างเร็วอยู่นะ แล้วต้านหมัดกันมาดอกสุดท้ายนะครับ ผมคิดไว้แล้วว่าเขาเนี่ยน่าจะรู้ว่าผมไม่มีเกณฑ์หลบนะ โอ้โห แพ้ไปสิบ point ไม่เป็นไรนะครับ มา โอ้โห โดนต่อย ไม่เป็นไร โอ้โห ทำไมกูโง่ขนาดนี้ ทำไมไม่ cover change cover change คือได้แล้วนะครับ อ่ะเฮือโคบได้โง่มาก โอ้โฮ คือแบบว่าจังหวะฉลาดๆก็มีนะครับ ไม่เอามาใช้นะฮะ ใช้แต่เรื่องโง่ๆมานี่อ่ามาได้อยู่นะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราสามารถฟันหรือไม่ก็ Rising ได้เลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมตีก่อนนะ แล้วตีสักใบนะครับ สวย แล้วก็เดี๋ยวทำการนี่ครับกด main เนาะเรียกไพ่ขึ้นมือนะครับ มา ยังไง Gogeta โฟลงมานะครับ เราเสียดราก้อนบอลไปนะไม่เป็นไรนะครับ มาเป่าคุย โอเคนะครับ จังหวะนี้ blast ยัดไปเนาะล็อก everything ของเขานะครับ แท็บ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 ไปนะ ฮึบยังไงนะครับ ยังได้อยู่ไหม แท็บไปก่อนหนึ่งทีแล้วการ์ดเขียวมีไหมเราแท็บต่อนะครับ ยืนนิ่งอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีของแน่เลย อ่ะ ยังไงฮะ ถ้าพี่ไม่ยอม change ผม Rising ยัดนะครับ เรียบร้อยนะ คือพี่เขาอีโก้หนานะครับ ไม่ยอม change ไม่ยอมอะไรไง เราก็ได้เลยนะครับ ตายไหม โอเค very good อะ เวลาผมเจอคนที่เขา high rank ทีไรเนี่ย ผมมักจะเดาการ์ดแพ้ทุกทีเลยนะครับ แปลกใจมากๆนะ แต่บางทีเวลามึงเดากูเนี่ยมึงเดาแม่นเหลือเกิน แพ้ตรงเรื่องเดาการ์ดตอน Rising เนี่ย อ่ะ ตายไปหนึ่งนะครับ ใครว่าเกมนี้ไม่พึ่งดวงนะแม่งพึ่งดวงอยู่นะ อ่ะ เราดูสถานการณ์นะครับ พึบพับ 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 พึบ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 เอาแม่งแปลงร่างซะอย่างนั้นนะครับ กูกำลังพึบพับเลย ยังไงแล้วจ่าย debuff ให้ผมมานะครับ ยังไงแล้วหมัดมางั้นเหรอครึ่งระยะโอเคนะครับพึบพับมาต่อพึบพับพึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไงหมัด trap ไหม trap ไหม trap มาแล้วหลบ trap รอจังหวะข้างแล้วเรียบร้อยไงการ cover change สามสิบวิเนี่ยไม่ได้มาว่าโชคช่วยนะครับมาเพราะเก็บมัน buff ให้นะเรียบร้อยฟันต่อนะครับ ทำการยิงการ์ดที่มี buff ไปก่อนเลยนะแล้วยังไงคีไม่ตกแล้วนะครับมูก้าทาบิออนฟันต่อนะครับได้ไพ่อีกหนึ่งใบนะ buff damage เรียกไพ่แล้วตื้อดื้อดื้อดื้อ blast ตายไป มาดูสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วอย่างไรสิ หลบพึบพับอ๋อโหโดนพึบพับไม่โดนไว้อุ้ยลบล้างเกณฑ์หลบนะครับลืมอยู่ที่เกมไม่เต็มโอ้โห shit <laughs> อันนี้คือเล่นมันเกินนะครับลืมไปนะว่าแม่งไม่ได้ลบเกณฑ์หลบตอน unit gauge แม่งไม่เต็มนะครับผมนึกว่ามันเต็มแล้วไงปกติใช้ขั้นสามเร็วกว่านี้นะครับโอ้โหโดนไม่แรงนะ โบลี่นี่ก็ไม่ได้สุดมากนะครับถือว่าตอนที่มันกัน change เนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะ ยังไงนะครับการ์ดเขียวใช่ไหมโอเคการ์ดเขียว cancel buff ผมนะครับ แล้วยังไง change เมลูก้าทาบิออนเลยอันนี้แบตเตือนนะฮะไม่ใช่ของคุณนะครับของผมเอง <laughs> แบตเหลือสี่นะครับตอนเล่นเนี่ย อ่ะยังไง quick move ตัดไปหนึ่งทีนะครับแล้วหมัดเข้าระยะโอ้โห Rising ฆ่ามูก้าทาบิออนกูหรือเปล่าเนี่ย มาเกมนี้จะมีดวงหรือเปล่านะครับดวงของผมเนี่ยอยู่ที่เกมหรืออยู่ที่ผมกันแน่มาดูดีกว่านะครับ โอ้โห shit bro อื้อหือสันหลังแตกไปเออเหอต่อยหน้าซ้ำไปหลบมาหนึ่งพึบพับ หลบไปสองพึบพับยางกันเหรอเนี่ยแถบไหมแถบเถอะ แถบนะขอร้องอาหารแล้วหมัดมาแล้ว พี วี ไปได้นะครับจากนั้นทำการเออ side step ทีนึงไม่รู้ side ทำไมเดี๋ยวก็ side ไปนะครับ เท่จริงๆ ทีมถัดมานะครับเป็นซุนแฟมิลี่นะ แล้วดูทีมเขาจะไม่ค่อยแข็งด้วยนะครับ คือ buff เนี่ยไม่ค่อยแน่นนะ แต่ว่าตัวแม่งเนี่ยแน่นชิบหายเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห ถือว่าฟันได้แรงระดับหนึ่งนะ ยังไงดอก combo กันหนึ่งทีนะครับ แล้วเป็นน้องปังไง คือผมไม่รู้ว่าเขาจะ change เป็นอะไรมานะครับ ไปฟันต่อนะ ไม่รู้ว่าจะเอาแพ้สีลงมาหรือเปล่านะครับ อาจจะลองวัดใจ แต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากวัดด้วยนะครับ ยังไง เรียบร้อยนะครับ มา เปลี่ยนก่อนนะครับ สับไปหนึ่งทีนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บาสนะ ขอร้องนะครับ ไม่เอาบาสนะ สวยนะครับ หมัด มา ต่อยเพิ่มไปนะครับ เรียกไพ่ขึ้นมืออีกหนึ่งใบนะครับ หมัดมาต่อนะ มีการ cover change แบบนี้นะครับ มา เร่งพลัง ลาสได้นะครับ การ cover change อยู่นะ มา จังหวะนี้ต่อยซ้ำนะครับ แล้วยังไงน้องปรังลาซี่ตี้แหนมานะครับ คือปังนี่มันเพิ่มเวลาในการสับตัวผมด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยผมกดสับเป็นพุก้าทาบิออนไปแล้วนะครับ แต่ว่าเวลามันไม่พอจริงๆนะ ต้องใช้ตัวนี้แหละ โอเค โห ผมไม่รู้ว่าในภาพในคลิปมันแหลกหรือเปล่านะครับ หรือตอนตัดมันแหลกอะนะ ถ้าเกิดว่ามันแหลกช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเป็นเพราะแบตมันเหลือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> อ่ะ จังหวะนี้นะครับ เชฟเป็นพุก้าทาบิออนก่อนนะ จะได้จ่ายดีบง debuff อะไรให้เขานะครับ ลดคีย์เข้าไปนะ ยังไงนะครับ โดนบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ว่าความสามารถเนี่ยมันสามารถ stack ได้ไหมนะ แล้วโอ้โหแม่ง Holy shit มากนะครับ แทนที่จะหลบได้นะ ผมกดเปลี่ยนตัวดักไปแล้วนะครับ พลาดเลย ยังไง ยังไง โอ้โห การ์ดเขียวสองใบเลยเหรอพี่ โอ้โห แล้วกะจะฆ่าผมแน่ๆนะครับ จังหวะนี้ เราการ์ดเขียวก่อนนะครับ เพิ่มเลือดนะ ผมไม่รู้ว่ายังไง ultimate หรือเปล่านะครับ ยัง โอเค โอ้โห ขอให้ทันนี่เถอะ ขอให้หนีทันนะครับ คือถ้าเชฟในขั้นสามเนี่ย มีโอกาสที่จะ drop ไพ่เขาตกได้ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไง โอ้โห ยังว่ะ ผมกะว่าจะรับไปเลยหรือเปล่าเนี่ย อุกาทาบิออน อ้าว แล้ว combo หมดนะครับ แปลกใจมาก คือเรา drop ไพ่เขาหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ หลบได้นะ แล้วหมัดเลยนะครับ พี่ไม่มีเกณฑ์หลบ อย่าทะลึ่งทำเป็น act นะฮะ มานี่ ลาสยับไปหนึ่งทีนะครับ ฟูกาทาบิออนไม่โชว์แล้วนะครับ จังหวะนี้เป็นคลิปของโกจิต้าแทนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นโกจิต้าบูเนี่ยที่หลุด buff ไปแล้วแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าโกจิต้าบูตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห มี blast ไม่กด blast เลยครับ คือมัน change มาเร็วมากเลยอะ ยังไงนะครับ อ้าว แล้วหลบ พี วี ไปได้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยที่ประจักษ์เด้อ จังหวะนี้ฟันหมัดซ้ำนะครับ ปัดข้างไม่ออกไม่เป็นไรนะ ฟันซ้ำไปนะครับ ไอ้เจ้า goku ตัวนี้เนี่ยในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เข้มไม่ได้ตึงมากนะครับ ต่อให้ unit gauge มันจะเต็มเนี่ย คือกว่ามันจะเต็มเนี่ย เอาตรงเนี่ยมันใช้เวลานานประมาณนึงนะครับ คือมันโดนผมนวบประมาณนึงอะกว่า unit gauge มันจะเต็มนะครับ แต่มันตัดทีก็ตัดประมาณนึงเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้น่าสนใจมาก มันเหมือนเบบี้นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ ฮือดื้อดื้อดื้อโอ้ยโดนเลยนะครับ ไม่มีเกณฑ์หลบ อ่าเหอไลซิ่งนะครับ แต่นี่คลิปทามิออนไง เราให้หมัดมังกรตาย เอ้ย เราจะให้ทามิออนตายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่แฟร์นะฮะ เดี๋ยวหาว่า showcase ผิดตัวนะครับ นี่ไง แล้วผมเลือกแบบวัดใจสุดๆ ตัวไหนกากเนี่ยกูไม่ตายนะครับ ตัวเก่งไม่ตาย โอ้โห เอาตรงในพูก้าทาบิออนมันก็ไม่ได้กระจอกนะครับ แต่ว่าขั้นสามมันมีประโยชน์กว่าเท่านั้นเองในแมตช์นี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พลิกสถานการณ์ให้มันเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวผมเนี่ยไม่ต้องกลัว จังหวะนี้นะครับรอดักต่อยเรียบร้อยนะหน้าระเบิดยูยี่บีอีสปอร์ตไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสับตัวก่อนหนึ่งทีจะได้การ cover change นะ มาแล้วเดี๋ยวแปลงร่างนะครับ เป็นเจ้าโกจิดานะครับ อ้ายแต่ว่าเหมือนไอ้เจ้ายูนิเกตมันจะเต็มนะครับ นั่นไงเก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้โหแม่ง คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ากดอีกสองใบมันจะเต็มนะครับ ไม่เป็นไร ได้อยู่นะครับ นึกว่ากดอีกสองใบมันจะเต็มเนี่ย ก็เลยจะ stack ไว้ก่อนให้มันเกือบเต็มแล้วค่อยแปลงร่างนะครับ แต่มันดันพลาดนะอันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ สับกระบาลแยกไปตายนะครับ ไม่มี Endurance ไงแล้วห้าวคิดนี่อาจจะเป็นอือหือตัวถึกประจำทีม มึงเป็นเลนไทยให้รับ damage ได้กันเหรอเนี่ยแปลกใจมาก ฮึบยังไง trap หรือเปล่านะครับ เราดูสถานการณ์นะผมยังไม่แปลงร่างเลยครับ เรียบร้อยไงจังหวะนี้ชักปลั๊กเลยไหมล่ะกูก้าทาบิออนมานะครับ โอ้โห คลิปคนไหนคนนั้นโชว์นะครับ อย่าอย่านะ อย่าโชว์มั่วซั่วนะครับ มานี่สับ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 ไป จังหวะนี้สับเพิ่มเลยครับ สับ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 ไป ขีน่าจะพออยู่นะครับ จังหวะนี้นะครับลาซิ่งยัดไป โอเค Endurance ยังไม่แตกนะครับ ขอให้ Endurance หลุด โอ้โห กูจะเคาะ Endurance ขอเคาะหน่อย โอ้โห ให้กูเคาะหน่อยไม่ได้หรือไง แม่ง เกมมึงเร็วกว่ากูสองรอบนะ คือเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้จะ drop combo หรืออะไรเลย แม่ง ping ชิบหาย อ่ะ quick move ไป โอ้โห เร็วจริงๆ จังหวะมึงเร็วกูมาก โอ้ เกือบโดนนะครับ ไม่เป็นไร โอกานิมาเซกุ อ่ะฟันแม่งเลย ชิมาชิมาต้าไปครับ เออหือมาฟันซ้ำ ฟันซ้ำ ฟันศพ ฟันศพ การฟ้าไปแม่งเพิ่มเลือด โอ้ ชิบหายคุณน่าจะบานะครับ โอ้โห ไม่ตาย <laughs> โอ้โห กูพลิกวิกฤตทุกอย่าง พลิกทุกอย่างให้เป็นวิกฤตดีจริงๆ คือตรงนี้มันควรจะจบแล้วนะครับ แม่งก็พลิกทุกอย่างให้มันลำบากขึ้นได้นะช่องนี้ อ่ะ ก็จะได้หาทำตามมันแล้วกันนะครับ ฆ่าแม่งได้ก็อย่าแอคมากนะฮะ เดี๋ยวจะตายเหมือนผมได้ ทีมถัดมานะครับ เป็นซุนแฟมรอบนี้การ์ด godly เกือบทุกใบเลยนะ มาดูสถานการณ์แล้วยังไงฟันสับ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 ไปนะครับ จังหวะนี้เชฟไม่ได้นะครับต่อ combo ก่อนหนึ่งทีนะ นั่นไงฮังบีสนะครับ ผมกะว่าจะเอาฮังบีสสีน้ำเงินเนี่ยมาโชว์เหมือนกันนะ เพราะว่า Legend Festival ของครั้งแรกที่ผมจำได้เนี่ยคือฮังบีสตัวนี้เองนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเท่มากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูฮังบีสสองตัวเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะได้เอาทำให้นะ ขอถามคนดูแล้วกันไม่อยากดูหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากดูเดี๋ยวทำให้นะ อ่ะ จังหวะนี้ยังไงนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะ แล้วหลบได้นะครับ ต่อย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 ไปไม่แรงมาก เปลี่ยนตัวเลยนะครับ โอ้โห เปลี่ยนไม่หลุด โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่นะครับ อ้าวเลยได้ต่อยาวๆไงทีนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ได้อยู่ ยูนิเกตเราเต็มแล้วนะครับ very good มา มีการ์ดฟ้าไหม มีไหมฮะ การ์ดฟ้ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี อ่า เรียบร้อยเลยครับ การ์ดเขียว drop การ์ดเขียวมาก่อนนะยังไง งงไหม การ์ดเขียว drop การ์ดเขียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ หลบก่อนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยหลบได้ โดนผมซุยไปที่หน้านะ ข้อเสียของฮังบีตัวนี้คือมันบางนะฮะ damage ก็ไม่ได้หวือหวาแล้วนะครับ ตายไป ยังไงนะครับ ตื้อดื้อดื้อดื้อเล่นเพลงให้ฟังแล้วเผื่อเด็กมันนอนนะครับโอ้โหโดนเรียบร้อยเลย อ่ะจังหวะนี้นะครับยังไงฮังยังไงฮังเอาทูริเมลีนะครับ รอกะจังหวะดีๆนะ แล้วยังไงนะครับโอเค drop ไพ่เขาไม่ออกฮะ ยังไง double change นะครับผมเรียบร้อยแล้วเลือดฮังมันเต็มนะครับกดการ์ดฟ้าไปเนี่ยเลือดมันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมาให้ผมต่อยไปที่หน้าซะดีโอ้โห ชาญฉลาดมากเอาน้องปังมารับนะครับอือหือไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ ก็การ์ดเขียวมาหนึ่งจังหวะนะครับบาลาฮึมมาหนึ่งทีแล้ว blast ยัดไปนะครับเป็น half step นะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าตรงนี้ในเกมมันหน่วงๆเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมก็ดูแล้วว่ามัน lag ๆนะคราวหลังจะชาร์จแบตให้เยอะก่อนแล้วค่อยมาเล่นแล้วกันนะครับ มาฮึบปุ๊บปัดข้างเรียบร้อยการ์ดฟ้านะครับจังหวะนี้ตุยหน้ามาได้ตุยหน้ามาเลยนะครับอย่างโง่กดหมัดก็พอนะครับโอ้โหขอบคุณมากพระเจ้าที่ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้น มาจังหวะนี้ผู้กล้าทำออนไพ่ไม่ตกไม่เป็นไรนะครับ ฮึบ โอ้โหลบเกมหลบแล้วออกนะครับรีบหนีดิฮะรอเลยครับอย่าแอคอย่าแอค โอ้โหลงมาไม่ทันแม่งหน่วงชิบหาย การ์ดเขียวก่อนนะครับยังไงจังหวะนี้นะฮะผมเนี่ยกดบลาสต้าไปนะครับไม่อยากเสียเกมหลบเดี๋ยวมันทะลึ่ง ultimate ใส่เรานะ ฮึบยังไงเราบาไปที่สองนะครับผมหนีได้นะ เรียบร้อยนะครับว่าแล้วว่ามันต้องเชิงหนานะไอ้เจ้าหมอนี่นึงไว้ใจไม่ได้นะครับ สับมาก่อนเลยแล้วยังไงนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยแปลงร่างเป็นโกจิต้านะครับเพราะว่าน้องปังเนี่ยเป็นสีแดงนะโกจิต้าเนี่ยพอใช้ unique gauge เต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะสามารถล้างสีได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับประมาณสามวินาทีนะก็ถือว่าน้อยแหละไม่ชมว่าแม่งเยอะหรอกแม่งน้อยเกินนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้หรอกนะสามวิเนี่ย อ่ะ อย่างน้อยก็ได้ล้างนะครับตรงนี้คือยังไม่ได้ล้างนะแม่งต่อยตายซะก่อนนะไม่เป็นไร อ่ะก็ถ้าเกิดผมโง่มากพอเนี่ยผมก็จะสามารถทำให้ทีมเราเนี่ยกลายเป็น หนึ่งสาม ได้นะครับอ่ะมาดูสถานการณ์ซิยังไงนะครับ โอเคนะครับหลบไปได้แล้วยังไง damage ไม่แรงนะ จังหวะนี้จ่ายไปผู้กล้าทามิออนลงมานะครับเพราะว่าจะได้ลดคีย์ฝั่งนู้นเนี่ยประมาณสี่สิบนะแล้วพอตีเราเนี่ยติด debuff เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ultimate ไม่มี Rising ไม่มีเนี่ยพี่เขาไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือแต่จิตใจที่มั่นคงนะและผมหมัดไปเลยนะครับ นอกจากจิตใจของพี่เขาแล้วเนี่ยผมก็โอ้โห ยอมใจมานี่มาเดี๋ยวผมจะฟันให้ตายเขาเลยนะฮะมา เราจะไม่ทารุณกรรมเขาได้อย่างใดนะครับป่าฟันสับต่อฟันสับต่อนะครับ การ์ดเขียวมาหนึ่งจังหวะตือดือดือดือมานะครับจังหวะนี้ฟันสับต่อฟันสับต่อนะครับ ยังไงฟันสับต่อนะครับฟันสับต่อโอ้โหนี่ก็หมูฟันไปเรื่อยนะครับฟันไปเรื่อย Rising ไม่เอาโอ้โหมันไม่ตายเว้ย โอ้โหจังหวะนี้ต้องทารุณกรรมแล้วนะฮะมาขออนุญาตนะครับ แอล เอฟ หน่อยได้ไหมขออนุญาต แอล เอฟ ดอก combo นิดนึงแล้วเลือดมันล้านเจ็ดนะครับแล้วมันยกเลิก buff ผมเนี่ยเท่ากับว่ามันมังกรผมเนี่ยต่อยแบบแพ้สีนะครับเพราะงั้นก็ โอ้โหพี่ คือคลิปนี้เนี่ยกูไม่สามารถจะฆ่าใครได้เลยใช่ไหมในใบเดียวเนี่ยแม่ง อือต้องออกมาซ้ำทุกทีเลยแม่งเอ้ย ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆที่พวกคุณมาดูกันนะแล้วก็ขอบคุณเหล่า member ที่น่ารักด้วยนะครับที่เป็นรายได้หลักให้ผมนะแล้วเจอกัน